สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เรียนภาษาเกาหลีกับครูแพรวันนี้ เราจะลองมาฝึกทำข้อสอบที่อยู่ในส่วนของ part การอ่าน ซึ่งในข้อสอบของนักเรียนจริงๆ จะมีทั้งหมด 20 ข้อ และในตัวอย่างที่ครูจะอธิบายต่อไปนี้จะอยู่ในส่วนของ 관계 있는 것 ซึ่งในความหมายของเขาก็จะแปลว่าคำที่เกี่ยวข้องกัน ดังนั้นในข้อสอบของนักเรียนเขาก็จะให้เป็นคำศัพท์ค่ะ หรือไม่ก็เป็นประโยค ซึ่งส่วนใหญ่ที่นักเรียนเห็นในข้อสอบเนี่ย ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ แยกๆ มา แต่ในส่วนนี้ในประโยคตัวอย่างที่ครูให้มานี้จะเป็นคำศัพท์คำเดียวกันหมดเลยนะคะ มาดูว่าประโยคในกรอบสี่เหลี่ยมทั้งหมดนี้สัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกันยังไงกับรูปภาพที่เขาให้มาทั้ง 4 รูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแปลกัน 보관된 부품에 맞음 ความหมายของคำว่า 보관되다 นะคะ 보관되다 ตัวนี้แปลว่าที่เก็บ แปลว่าที่เก็บ 부품 ตัวนี้จะเจอในสมุดแบบเรียนของเราด้วยเนาะ ที่ 부품 ตัวนี้แปลว่าอะไหล่นะคะ ส่วนคำว่า 맞 มาจากคำกริยา 맞다 ที่แปลว่าถูกต้องก็ได้ หรือแปลว่าถูกตัวเรา โดนตัวเราก็ได้ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำกริยานี้นะคะ ถ้าดูจากรูปแล้วนะคะ จะมีอะไรสัมผัสกับเรานะคะ หรือโดนตัวเราหรือหล่นใส่เราตาม choice ที่มันอยู่ในรูปภาพเนาะ ดังนั้นประโยคทั้งประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่ามีอะไรนะคะ ที่เก็บไว้เนี่ยมาโดนตัวเรามาหล่นใส่เรานั่นเอง ในตัวที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนาะ มันสัมพันธ์กับตัวที่เป็นรูปภาพนะคะ ก็คือข้อที่ 3 ดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะตอบหมายเลข 3 ซึ่งความหมายของเขานะคะ จริงๆ แล้วก็ 보관된 부품에 맞음 ตัวอะไหล่ที่เก็บไว้หล่นใส่นั่นเอง ตรงกับรูปภาพข้อ 3 มากที่สุด เรามาดูข้ออื่นกันนะคะ สำหรับข้อที่ 1 ค่ะ ความหมายของเขานะคะ ครูมีความหมายให้ทุก choice เนาะ เขาบอกว่า 차량 등과의 부딪힘 ความหมายก็คือ 차량 คำนี้เดิมทีแปลว่า ยานพาหนะ หรือแปลว่ารถก็ได้นะคะ ส่วนคำว่า 등 ตัวนี้ 차량 등 ก็คือหลอดไฟของรถ หลอดไฟที่อยู่ในรถนะคะ ที่ติดกับรถนั่นแหละนะคะ แล้วก็ 부딪힘 มาจากคำกริยา 부딪히다 부딪히다 ตัวนี้แปลว่าชนหรือกระแทก ดังนั้นประโยคนี้ความหมายก็คือชนกับหลอดไฟของรถนะคะ สำหรับคำศัพท์ของเขานะคะ คำศัพท์ของรูปภาพโดยเฉพาะเลยอันนี้นะคะ ต่อไปนักเรียนเห็นรูปภาพ choice ที่ 2 ไหมคะ คำว่า 사다리 사다리 ตัวนี้นะคะ ก็จะแปลว่าบันไดปีน จะมีเป็นรูปบันไดปีนเนาะ ดังนั้นในคำศัพท์ในความหมายของ ถ้าข้อนี้เป็นคำตอบก็จะมีคำว่า 사다리 อยู่ในนั้นนะคะ เรามาดู keyword คำนี้ 사다리에서 넘어질 짐 นะคะ 사다리 ตัวนี้แปลว่าบันไดปีน 에서 ตัวนี้แปลว่าจากนะคะ ซึ่งถ้าปกติแล้วหน้า 에서 เป็นสถานที่ 에서 คำนี้หรือ 에 นะคะ ก็จะแปลว่าที่ แต่ว่าอันนี้นะคะก็คือ 사다리에서 넘어짐 มาจากคำกริยา 넘어지다 ที่แปลว่าร่วงลงมาหรือหล่นลงมา ก็เลยแปลว่าร่วงลงมาจากบันไดปีนนั่นเอง อันนี้ก็เป็น keyword นะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนเจอรูปนี้ keyword ก็จะมีคำว่า 사다리 แบบนี้ อันนี้ก็ให้นักเรียนลองจับ keyword ในแต่ละข้อกับรูปที่เห็นเนาะ choice ข้อที่ 4 ค่ะ เรามาดู keyword คำตอบตัวนี้จะเป็นคำว่าอะไรนะคะ สำหรับคำนี้ 흔들리는 물체에 부딪힘 ความหมายค่ะ 흔들리다 ตัวนี้แปลว่าแกว่งนะ หรือส่ายไปมาก็ได้นะคะ แกว่งไปมา ส่ายไปมา 흔들리다 ต่อไป 물체 물체 ตัวนี้แปลว่าวัตถุหรือแปลว่าสิ่งของก็ได้นะคะ แล้วก็ 부딪힘 มาอีกแล้วนะคะ เหมือนข้อ 1 เลยนะคะ 부딪힘 ตัวนี้ก็แปลว่าชนหรือกระแทก ความหมายก็คือชนกับวัตถุหรือสิ่งของที่กำลังแกว่งอยู่นั่นเอง ดังนั้นอันนี้นะคะ ถ้านักเรียนเจอรูปนี้ keyword ของคำตอบก็จะเป็นอันนี้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบหมายเลข 3 ยังไงครูฝากนักเรียนไปดูคำศัพท์กันเยอะๆ แล้วก็ขอให้นักเรียนทำข้อสอบให้ได้คะแนนสูงๆ สอบผ่านฉลุยกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.